สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวใต้ทุกคนนะครับ ชาวใต้ที่รับชม อยู่ตอนนี้และก็ทั่วประเทศนะครับ นะครับวันนี้นะครับ ก็มีภารกิจนะครับมา ลอกกาบอ้อยนะครับ มาลอกกาบอ้อยนะครับ วันนี้ก็ได้ประมาณ สี่ห้า แถวนะครับ สี่ห้า แถวก็เพิ่งได้มาลอกกันนะครับ ซึ่งก็ อ้อยฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ฝั่งที่เห็นนี้นะครับยาวไปโน่นนะครับ ก็เป็นอ้อยอายุประมาณห้าเดือนนะครับ ก็มาทำการลอกกาบกันนะครับ หลังจากที่ว่าเริ่มจะว่าง นะครับเพราะว่าฝนเริ่มตกกันก็ นะครับ น้ำอ้อยก็ไม่ค่อยได้ขายกันเต็มที่เท่าไหร่ ก็พอได้มีเวลา นะครับมาลอกกาบอ้อยกันบ้างนะครับ เพราะว่า ห้าเดือนแล้วยังไงก็ต้อง นะครับ ลอกให้เขานะครับทำความสะอาดให้เขา นะครับ อันนี้ก็เป็นอ้อยตอนะครับอ้อยตอที่ห้าแล้วนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นอ้อยสายน้ำผึ้งนะครับตอที่ห้า นะครับแปลงนี้ก็ ก็ปลูกผสมผสานกันนะครับสายน้ำผึ้งบ้างสุพรรณห้าสิบบ้าง นะครับ ก็มีทั้งสองสายพันธุ์นะครับแปลงนี้ นะครับก็เป็น ห้าเดือนห้าเดือนนะครับอายุห้าเดือนแล้ว นะครับเป็นตอที่ห้านะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับยังไม่ได้ลอก ก็จะลอกไปเรื่อยๆนะครับนี่ฝั่งนี้ก็ ตอนนี้นะครับจากล่องนี้ไปโน่นนะครับก็จะเป็นอ้อยอายุก็ ประมาณสามเดือนนะครับ สามเดือนนี่ก็ เดี๋ยวก็จะลอก นะครับ จะลอกกาบนะครับและก็ใส่ปุ๋ย เป็นครั้งที่สองนะครับครั้งแรกก็ใส่ไปสามเดือนแล้วนะครับนานมากแล้วก็ใส่ตั้งแต่ตอนที่ว่าตัดใหม่ๆ ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาสามเดือนแล้วนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ นี่ห้าเดือนลอกกาบเสร็จแล้วก็จะใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่สาม ฝั่งนี้เนี่ยก็จะใส่ไปสองครั้งแล้วนะครับ สองครั้งแล้วก็ใส่อีกครั้งหนึ่ง เป็นครั้งที่สาม นะครับจากนั้นก็ อาจจะรอให้ หวานนะครับรอให้แกหวานแล้วก็ ไว้ตัดไปคั้นได้เลยก็อายุประมาณแปดเดือนก็จะได้ตัดคั้นน้ำกันนะครับ นะครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับนอกจากว่า อ่า วันนี้มาพัก พักร่มแล้วนะครับหลังจากลอกกาบอ้อยเหนื่อยแล้วก็ร้อนนี่ตอนเที่ยงเลยนะครับตอนนี้ตอนเที่ยงเลย สิบสองโมงเลยนะครับ เราก็มาคุยกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆ คือมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับเพื่อนๆครับ ก็คือ อ่าเรื่องอ้อยขาดตลาดนะครับตอนนี้อ้อยขน้ำขาดตลาดนะครับ เรื่องอ้อยขน้ำขาดตลาดนะครับรู้สึกว่า จะมีปัญหาแบบนี้ทุกปีเลยนะครับเพื่อนๆครับ คือที่ผมเจอมาประสบมาทุกปีทุกปีนะครับก็คือประมาณเดือน กุมภามีนา เมษา สามเดือนนะครับก็คือจะมีพ่อค้าอ้อย นะครับ ที่ต้องการจะขายลำอ้อยเนี่ย ก็วิ่งหาที่ขายกันนะครับ ก็มาหาผมกันหลายเจ้านะครับในแต่ละปีในสามเดือนนี้ต้องการที่จะขายลำอ้อยนะครับ ทีนี้ต่างคนต่างรีบขายกัน ในเดือนกุมภามีนาเมษานะครับเพราะว่าอ้อยเนี่ยก็จะแก่พร้อมๆกันนะครับ พออ้อยแก่พร้อมๆกันก็ต่างคนก็ต่างอยากจะขายกัน นะครับโลเท่าไหร่ก็ต้องเอาแล้วนะครับคืออยากจะขายเพราะว่าอ้อยตัวเองแก่ สามบาทสี่บาทห้าบาทแล้วแต่นะครับก็คือแต่ละปีก็จะมาขอช่วย นะครับให้ผมขายให้กันทุกปีนะครับผมก็หาลูกค้าให้กัน แต่ละปีก็หลายๆท่านนะครับที่ต้องการจะขาย ลำอ้อยนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วก็จะปลูกพร้อมๆกัน พอโตก็โตพร้อมกันอ้อยแก่ก็แก่พร้อมกันนะครับ ทีนี้ก็เวลาจะขายพร้อมๆกันนะครับก็ราคงราคาอะไรต่างๆก็ ถึงได้ไม่เต็มที่ยังไงก็ ก็ต้องขายนะครับเพราะว่าบางคนก็กลัวไส้แห้งบ้างกลัวไส้แดงบ้างกลัวอ้อยตายมั่งอะไรหลายอย่างนะครับ ก็วิ่งหาขายกันนะครับ ทีนี้ ผมคิดว่าต่อไปนะครับเพื่อนๆที่ที่ว่าคิดจะปลูกอ้อยนะครับ ก็น่าจะคิดกันใหม่ นะครับลองดูคิดกันใหม่ดูนะครับอันนี้เพื่อนๆผมให้ ให้ข้อคิดเล่นๆนะครับคือคิดเล่นๆลองดูว่า แต่ละปีแต่ละครั้งนะครับ ว่า ถ้าเราจะปลูกอ้อยขายลำนะครับ แทนที่เราจะปลูกเดือน อ่ามีนาเมษา นะครับหรือพฤษภาเนี่ย นะครับ ลองดูใหม่ไหมครับสำหรับเพื่อนๆที่ว่า เป็นที่ มีที่ที่ว่าสูงๆหน่อยนะครับคือที่โคกหน่อยที่ดอนหน่อยนะครับ ลองดูนะครับเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ดูนะครับแทนที่จะปลูกเดือนกุมภามีนาเมษานะครับ ไปโน่นลองไปปลูกใหม่ดูนะครับ เปลี่ยนเป็นไปปลูกเดือนสิงหา หรือกันยา นะครับกรกฎาสิงหากันยาสามเดือนนี้นะครับลองปลูกดูนะครับเพื่อที่ จะได้มีอ้อยขายในปีต่อไปคือเดือนพฤษภา นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยรับรู้สังเกตมาทุกปีว่าตั้งแต่พฤษภา ทุกปีนะครับก็อ้อยจะมีปัญหาคือเรื่องขาดตลาด นะครับ ทีนี้สำหรับ คนที่มีที่ลุ่มนะครับก็อาจจะมีปัญหาคือเรื่องน้ำท่วมก็อาจจะปลูกหน้าฝนก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ นะครับ แต่ทีนี้ นะครับสำหรับท่านที่มีที่ดอนหรือว่าที่สูงที่โคกยังไงนะครับก็ ลองปลูกดูนะครับ ทุกเดือนอ่าทุกปีนะครับก็จะมี คือสลับกันนะครับระหว่างคนขายอ้อยกับคนซื้ออ้อย คือกุมภามีนาเมษาครับ คนวิ่งขายอ้อยเนี่ยเขาจะมีกันเยอะ โลเท่าไหร่ก็ขายครับถูกเท่าไหร่ก็ขาย แต่พอมาตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎามานี่นะครับ คนที่วิ่งหาอ้อยกลับกลายเป็นคนขายน้ำอ้อยนะครับ เพราะว่าคนขายน้ำอ้อยบางคนนะครับหลายๆคนก็ ก็มีอาชีพขายน้ำอ้อยอย่างเดียวทีนี้ก็ต้องขายทั้งปีนะครับ เมื่อขายทั้งปีเนี่ยก็ต้องมีอ้อยป้อนตลาดอยู่ทั้งปีนะครับ ทีนี้พอต่างคนต่างขายหมดในเดือนมีนาเมษานะครับก็ทำให้อ้อยขาดตลาดนะครับ ก็พอหลังจากนี้พอตั้งแต่ พฤษภาเป็นต้นมานะครับก็คน วิ่งหาซื้ออ้อยกันมากนะครับ ซื้อกันมากนี่ก็มาหาผมเกือบทุกวันนะครับ ผมเองก็ไม่มีขนาดอตอนนี้นะครับของผมเองเนี่ยก็ยังขาดนะครับเพราะว่า รุ่นที่ผ่านมานะครับก็มีปัญหาเรื่องน้ำท่วม ธรรมดาแล้วเดือน นี้นะครับพฤษภามิถุนากรกฎาแถวนี้นะครับก็ของผมก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ แต่ทีนี้พอน้ำท่วม นะครับผมก็ต้องทำกันใหม่นะครับ ตัด ทำกันใหม่ก็ทำให้อ้อยโตไม่ทัน นะครับ ปีนี้ก็ขาดเหมือนกันนะครับแต่ก็ถือว่าขาดไม่มากนะครับ ก็ ยัง เก็บไปได้เรื่อยๆทำไปได้เรื่อยๆนะครับ นะครับเพื่อนๆครับ ก็ ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะปลูกอ้อยกันใหม่นะครับก็ลองคำนวณอ่าคำนวณ คำนวณเดือนดูนะครับว่า ถ้าเราจะปลูกอ้อยให้โต ตัดได้นะครับคือให้แก่ช่วงประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยเราสมควรที่จะปลูกเดือนไหนนะครับ เพราะว่าในแต่ละพื้นที่นะครับ บางทีเนี่ยอายุอ้อยนี่จะไม่เท่ากันนะครับบางพื้นที่เนี่ยบางจังหวัดเนี่ยก็แปดเดือนก็หวานบางจังหวัดก็สิบเดือนอ้อยก็หวาน หรือว่าบางจังหวัดบางภาคนะครับก็อาจจะหนึ่งปีหวาน เพราะฉะนั้นเราก็เช็คพื้นที่ของเราดูนะครับว่าถ้าเราปลูกอ้อยเนี่ยก็ประมาณกี่เดือนอ้อยเราถึงจะได้ผล นะครับถึงจะหวานกันเต็มที่เราจะได้ขาย ก็ลองปลูกให้ อ่าให้หวานแล้วก็ให้โตนะครับให้โตให้หวานในช่วงเดือนพฤษภาดูนะครับท่านก็จะได้เงิน ได้เงินแน่นอนนะครับเพราะว่า พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย วิ่งหาอ้อยกันทุกปีนะครับเดือนนี้ นะครับ ถ้าเราขายแข่งขันกันนะครับ ในทั่วๆไปก็ราคาก็อาจจะไม่ค่อยได้กันเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเรามาขายช่วงเดือนแบบนี้แหละครับเดือนที่ว่าอ้อยขาดตลาดเนี่ยนะครับ เราก็จะได้เงินเป็นก้อนนะครับ แล้วตอนนี้หลายๆคนที่ว่าโทรหาผมหรือว่ามาหาผมที่ร้านนะครับ คือต้องการมาซื้ออ้อยตอนนี้โลเท่าไหร่ก็ซื้อครับเพราะว่าอ้อยขาด นะครับแต่ ตอนก่อนหน้านี้คนขายก็บอกขายโลเท่าไหร่ก็ได้ <laughs> เพราะว่าต้องการจะขาย มันสลับกลับหัวกลับหางกันแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ให้เพื่อนๆพิจารณานะครับท่านที่จะปลูกกันใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าผมเองก็มานั่งพักเที่ยงหลบล่มก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆกันนะครับก็ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็ให้ เพื่อนๆไปพิจารณาดูกันนะครับ ก็ว่าเราจะทำยังไงการปลูกอ้อยนะครับ ปลูกอ้อยยังไงให้เราได้ขายกันทั้งปีนะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องเที่ยวแย่งตลาดกันนะครับก็เพราะว่าแย่งตลาดกันนี่ก็จะทำให้ ราคาเสียนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ